โตโน่ภาคินค่ะ โชว์ของขลังคุ้มครองตัวเองนะ หลังจากที่มีการเตรียมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงค่ะ เพื่อที่จะหาเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลนะคะ จากกรณีที่โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวกำลังเตรียมความพร้อมร่างกายอย่างเต็มที่แล้วนะคะ เพื่อที่จะว่ายน้ำข้ามโขงกับโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ค่ะ ก็มีการจัดตั้งกองทุนบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลต่างๆ ที่จะถูกจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ณ ลานพญาศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนมนะคะ แล้วต้องบอกว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ เพจเก็บรักเขาออกมาเผยภาพที่โตโน่เนี่ยกำลังซึ้งเลยนะคะ สุดจะกลั้นน้ำตาค่ะ ปล่อยโฮโดยการที่ใช้แขนเสื้อเนี่ยเช็ดน้ำตา หลังจากที่พี่ป้าน้าอาจังหวัดนครพนมนะคะ เดินทางมาส่งกำลังใจ พร้อมกับมีการพูดคุยให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลย มีหวานใจอย่างนางเอกสาวนิชานั่งเคียงข้างอยู่ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าแม้กระแสดราม่าจะถาโถมมันหนักแค่ไหนทั่วทิศทั่วทางขนาดไหน แต่ความตั้งใจนะคะของโตโน่เนี่ยก็ยังจะทำต่อไป ก็มีคนรับรู้เรื่องราวนี้ เจ้าตัวเนี่ยก็เลยซึ้งหนักมากที่หลายๆคนเอ่อให้กำลังใจอย่างเงี้ยนะคะ ทางนี้ค่ะทางด้านโตโน่เนี่ยยอมรับว่า ตัวเขาเองมีความศรัทธาในองค์พญาศรีสัตนคราช รวมถึงองค์พระธาตุพนมเป็นอย่างมากค่ะ จึงเป็นที่มาของการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชน นักท่องเที่ยวหวงแหนอนุรักษ์แม่น้ำโขง แล้วก็ร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อสังคม ร่วมบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลไทยลาว ให้กำลังใจแพทย์พยาบาลที่มีลำน้ำโขงเนี่ยรวมถึงพลังศรัทธาจากผู้คนเนี่ยเป็นสื่อกลาง นอกจากนี้ค่ะโตโน่เนี่ยยังได้มีการโชว์พระเครื่องคู่กายก็คือเหรียญกรมหลวงชุมพรที่ห้อยคอแขวนติดตัวไว้ตลอดเวลามานานหลายปีแล้วนะคะ รวมถึงในวันที่ไหว้เนี่ยเขาบอกว่าจะนำแขวนติดตัวไปด้วย แล้วก็เครื่องรางของขลังทุกอย่างที่ทุกคนให้มาเนี่ยก็จะพกไว้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ แล้วก็เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนตัวที่เชื่อว่าจะคุ้มครองเขาปกปักรักษาเขานั่นเองค่ะ พรุ่งนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมว่ายน้ำข้ามโขงกับโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ค่ะ